สวัสดีครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็จะนำทุกท่าน มารู้จักกับต้นกร่างนะครับสำหรับท่านที่เคยได้เข้าไปดูข้อมูลหรือว่าเรียนรู้การสร้างงานบอนไซใน YouTube นะครับก็จะเห็นหลายๆท่านที่พูดถึงกลุ่มต้นไม้ที่นิยมนำมาทำเป็นบอนไซนะครับก็จะอยู่ในกลุ่มต้นโพไซไกลกลางนะครับส่วนต้นกร่างนั้นผมต้องยอมรับว่าผมยังไม่รู้จักกับต้นกร่างนะครับส่วนโพไซไกลผมมีครบแล้วและผมก็อยากจะได้ต้นกร่างมานะครับเพื่อสร้างงานบอนไซแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องหา ได้จากที่ไหนและต้องทำอย่างไรนะครับผมก็เลย อธิษฐานจิตนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับว่าผมอยากจะได้ต้นกร่างนะครับขอให้ผมได้ต้นกร่างมานะครับจะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นนะครับอยู่มาวันหนึ่งครับผม มีโอกาสได้พบกับต้นไม้ต้นหนึ่งต้นเล็กๆครับที่งอกขึ้นมาตรงริมทางนะครับตรงรอยปูนที่แตก แล้วก็สะดุดตามากครับมีสีออกจะออกส้ม ก็ไม่ออกนะครับไม่ถึงกับแดงนะครับแต่สะดุดตาผม เดินไปดูและเห็นว่าลักษณะคล้ายกับใบโพ แต่สี ออกแบบนี้ไม่ใช่ต้นโพคือต้นอะไรนะครับตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็ลองดึงดูก็หลุดออกมา ผมก็เลยนำมา ปลูกนะครับลงในแก้วพลาสติกนะครับตอนแรกที่ได้มานั้นต้นเล็กกว่านี้มากนะครับแต่นี่คือโตขึ้นมาเยอะละนะครับ หลังจากเพาะเลี้ยงไปนะครับผมก็เปลี่ยนภาชนะ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตามการเจริญเติบโต แต่สีของเขาก็จะ เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับและผมก็หาข้อมูลใน YouTube นะครับว่า ต้นกร่างนั้นมีลักษณะอย่างไรนะครับและข้อมูลที่ผมได้ก็คือ ต้นไม้ที่ผมได้มาในวันนั้นนะครับก็คือเป็นต้นกร่างที่ผมอยากได้นั่นเองครับผมดีใจมากครับ และนี่ก็คือภาพที่เขาเริ่มโตขึ้นมานะครับสีเขาก็จะเปลี่ยนออกไป เป็นสีเขียวนะครับส่วนใบก็จะออกเป็น ยาวนะครับเรียวขึ้นคล้ายๆกับต้นไกลนะครับแต่จะมีขนาดใบที่ใหญ่กว่านะครับนี่ก็คือต้นกร่างหลังจากนั้นเขาก็จะมีความยาว สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็เลย อยากจะตัดทดเขาให้ลงเป็นพุ่มเพื่อให้เขาเลี้ยงลำต้นที่มีขนาดใหญ่ไม่ต้องการให้เขาสูงไปมากกว่านี้นะครับก็เลยใช้วิธีการ ตอนนะครับขยายพันธุ์ เพื่อที่จะ ทดลำต้นเข้าไปในตัวด้วยครับ
ก็ได้เวลาที่จะ ตัดแล้วนะครับเพื่อจะนำลงไปปลูก อีกทีนึง รากก็เดินดีมาก ต้นราก
ครับและนี่ก็คือภาพหลังจากที่ได้ตัดทดนะครับ แล้วก็นำกิ่งที่ตอนนั้นไปลงปลูก ส่วนต้นตอหรือลำต้นตรงนี้นะครับ ก็จะรอให้เขาแตกยอดนะครับ แล้วก็เลี้ยงไว้ให้ได้ขนาดนะครับ แล้วผมก็จะนำมาจัดรากอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนเบื้องต้นนั้นผมได้จัดรากไปแล้วรอบหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนกิ่งที่ตอนไว้นะครับนำไปลงปลูก เช่นเดียวกันครับ ก็จะเลี้ยงไว้ให้เขาแข็งแรงนะครับ แล้วก็จะนำมาจัดรากนะครับเพื่อเตรียมที่จะสร้างงานบอนไซต่อไปในอนาคต ขอบคุณทุกท่านครับสำหรับการรับชมในคลิปนี้ ขอบคุณท่านที่ได้กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมในคลิปที่ผ่านมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกท่านครับ